สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสกิลผลพระตื่นทุกสกิลนะฮะไอที่เห็นเวลไม่ตันอันนี้ไม่ใช่รหัสหลักที่รีวิวสกิลโยรุไปนะฮะอันนี้อีกรหัสหนึ่งนะฮะ <laughs> เราก็จะมาเริ่มที่สกิลแรกกันเลยดีกว่า ก็จะเป็นการแปลงร่างนะฮะ แต่ว่าจะเป็นการแปลงร่างที่ใหญ่กว่าเดิมนี่ จะเป็นอย่างนี้เลย มันจะเป็นการแปลงร่างนะครับที่ใหญ่กว่าเดิมและมีวงแหวนเวทด้วยนะฮะ ก็มีประมาณนี้สกิลที่สองก็ประมาณนี้เลย ก็คล้ายๆเดิมอะแต่ว่ามันจะไม่คล้ายเดิมอะดิ พูดยังไงไม่รู้อะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะ เดี๋ยวให้ดูใหม่ โอเคมา <coughs> นี่ฮะ มันคล้ายๆปล่อยเหมือนอะไรสักอย่างเลยนะ สกิลที่สามเนี่ยก็จะเป็นการปล่อยลำแสงอู้มไปเลย <laughs> แล้วก็ <coughs> มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับสกิลที่สามนะครับผม ส่วนสกิลที่สี่ก็ต้องมาดูไกลๆหน่อยนะปล่อยนี่มันก็จะเป็นปล่อยลำแสงแบบกระจายเป็นวงกว้างเลยนะครับผมสกิลนี้ก็แบบเคลื่อนที่ได้รวดเร็วนะครับผม ก็แต่ผมมีอะไรอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะฮะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ เราสามารถทำบั๊กดาบจะได้ในการกดแบบสกิลแรก แล้วก็สลับไปที่ดาบนะฮะ นี่ ดาบของเราก็จะใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนี่โคตรเท่โคตรเท่เลยดูดิ <laughs> ชึบชึบนี่ดาบเชียงคูดโคตรเท่ ดาบใหญ่ด้วยนะฮะประเด็น <laughs> ดาบใหญ่โหก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย